ห้องอาหารมืดมนเลยล่ะ
เอาหลอนไปบ้างไหม
เจอกันห้องวีอยู่ไหนวะห้องวีอยู่บ้านเล็กใช่ไหมไม่อยู่บ้านใหญ่นี่แหละ
กระต่ายปะหรืออะไร
นะ
ขอกล่องก่อนขอทำหน้าที่ก่อนตายก่อน
กล่องกล่องกล่องอยู่บ้านใหญ่
ขอขอกล่องบ้านใหญ่มีสามกล่องมีสามกล่องเลยมีสามกล่อง
พี่ขอโทเทมอันนึงดิ
ตัวอะไรวะ
มีใครมีโทเทมปะครับ
ช็อตช็อต
ทิปหายละกูไม่ต้องเปิดแล้ววันเนี้ย
อ้าว The Doctor ตรงนี้มีโทเทมเปล่าไม่มีโทเทม
เกลียดด็อกเตอร์อะ
ด็อกเตอร์มันเป็นตัวที่น่าหงุดหงิดมากเลยอะ
ไปก่อนนะเปิดไม่ได้นะไปละ
เขาอยู่ไหนเรือใหญ่เหรอเอ้ยบ้านใหญ่เหรอ
อยู่บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่อยู่ชั้นสอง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 
บ้านใหญ่
ใช่ครับใช่บ้านใหญ่ชั้นสอง
รู้แค่เนี้ย
เขาอยู่
รู้แค่นี้แหละตอนเนี้ยตอน
เข้าไปแล้วมั้ง
ไม่รู้ไปยังไม่รู้
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม อยู่ตรงกลาง
ซ่อมซ่อมบ้านใหญ่ซ่อมบ้านใหญ่
โอเค
What?
อุ้ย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 เขากลับมาเขากลับมา
เขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้ง
งงงงงเขากลับมา
เขาไปไหนอะ
เปิดกล่องก่อน
เขาเขาเขามี perk ซ่อมยากนะซ่อมซ่อมเครื่องยาก
เปิดกล่องก่อนกุญแจ กุญแจ
โอ้ my god
เขาเขา
เฮ้ยกุญแจแดง
เอียงว่ะ
กุญแจแดง
เขาเล่นเขาเล่น อุ้ย
ใครก็ได้เก็บไว้หน่อยไม่ชอบไม่ใช่กูไม่เอาใครอยู่บ้านใหญ่อะ
ว้าว
ขอบอกพยาบาลหน่อยดิเอากุญแจไป
เขาเขา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทิ้งแล้วมา
เขาเขา
ซ่อมสะพานนะซ่อมสะพานนะ
มาเครื่องมาเครื่องมาเครื่องไปไหนอะมาเครื่องดิ
อ๋อ
เขา
เร็ว
อุ้ยอุ้ยเขามา
เขาเจอผม
เร็วเร็วเร็ว เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอ
เขาเจอผม
หนูมีเฟืองแดงหนูมีเฟืองแดง
อ ไม่ไม่ไม่ปั่นไม่ปั่นเครื่องอื่น
เขาช็อตเขาช็อต
ไปละโอ้โห
อุ้ย
รอดแล้วแน่รอดแล้วแน่ๆคนหนึ่งรอดแล้วแน่ๆคนหนึ่งเก็บไว้ให้ดีนะไปก่อนนะ
หลอดไปแล้ว
ออกแบบแน่ๆเลย
เขาไปไหนครับ
เขาเขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างเขาเขาหลงเขาหลงวิ่งเลยเขาหลงเขาหลง
ไปแล้ว
อุ้ย
ทำไมเขาอันติได้เร็วจังอะเขาเอา add-on มาเหรอ
ซ่อมกล่องนะอุ้ยปั่นเครื่องโคตรยาก
เฮ้ยกล่องกล่องบ้านเล็ก กูได้เปิดไหมเฮ้ยเปิดเปิดกล่องบ้านเล็กแป๊บนึง กล่องห้องวีไม่กล้าเปิดนะขอไม่เปิดแล้วกัน
ซ่อมยังไงล่ะนี้
กุญแจแดงว่ะต้องรอดแล้วขอ
ไม่หล่อแล้วไอ้เวน
ขออีกดอกหนึ่งขออีกดอกหนึ่ง
โดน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 
อุ้ย
เอากุญแจไปซ่อนก่อนเอากุญแจไปซ่อนไว้ก่อน
กุญแจ เย็ดแม่กุญแจม่วงอีกดอกหนึ่ง
<laughs>
เอาเอาเอาไว้เอาไว้ข้างในก่อนก็ได้ครับ
เอาเอาไว้ไว้ในกล่องก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวหาย กลัวหายกลัวหาย
ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวห้องวีอ่ะห้องวีคือ ไม่กล้าเปิดว่ะ
อีกสักดอกปะล่ะพี่
อุ้ย ทำไมมันไม่โจดไฟวะ
ตอนแรกมีคนตอนแรกเจ็บอยู่แล้วปะ
มัน เจ็บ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 
ใช่ใช่ใช่ โอ
โอ้
้
ยกูไปก่อน
ย
เขากลัวคน
นะ
หรือเปล่า
ล้มเหรอ
ต้องสะบัดหลุดอีก
เฮ้ยอย่าลืมนะเขามีโมลีนะครับ
ใช่ต้องคนที่จะมีต้มยาวาโร่นะ
ใช่ใช่ใช่
เขาต้องโมลีเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอให้
ผมผมไม่มีผมไม่มีบอลโล่นะ
ผมมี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 
ไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ perk ฟาร์มของสอง perk เลยตายยากแทงหลัง โอ้โหไม่
เขาน่าจะมาเอาผมปะ
เขาไปเขาไปใช่ใช่ใช่เขาไปสะพาน
ไม่เสร็จนะไม่เสร็จนะเครื่องนิดเดียวเองอ่ะจะเสร็จแล้วอ่ะหกสิบเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
ผมปั่นได้เยอะแล้ว
เอานึกว่าไล่คนบนสะพาน
มีใครมีใครช่วยไหมโอเคโอเค
มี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 
มันอยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนเอ้าอยู่กับกูเฉยเลย
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยทำไมมันกรี๊ดแบบนี้วะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันกลับปะกลับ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 
อยู่ดีๆมันก็กรี๊ดอ่ะ
กลับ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 
เขากลับหนีไปหนีไปหนีไปเดี๋ยวแทงให้
กลับจริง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 
เขาจะซ้ำเข้าตู้
ขอบแบบสไตล์ขอบแบบสไตล์เหรอ
ตู้แทงหลัง
เขาดักระวังเขาดัก เขาดัก
ผมผมอยู่ขวาบ้านเล็กนะ
เฮ้ยเบียดแล้วตายยากตายยากเข้าตู้
มีทางหลังปะโหไม่ทันละ
มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหมเอา
เอ้า
เฮ้ยเขาไม่อุ้ม
ยัง
เอ้า
เอาเขาไม่อุ้มเหรอ
อุ้ยมันหลอน
แข่งโคตรยากเลย
ไม่นะ แทงหลังยากมากด็อกเตอร์อะแทงหลังยากมาก
อยู่ห้องวีนะพี่อยู่ห้องวีนะพี่ขอเปิดกล่องไปสุดท้ายหน่อย
มันหลอนมันเดินแทงหลังเลย
เฮ้ยราชันเรือนรองเหรอ โอเค
แต่นอกแดงใช่ไหม
กล่องสุดท้ายว่าไง โอ้โหกระเป๋าพยาบาลม่วง
เอา
ไปช่วยได้ไหมอ่ะ
เอากู
อุ้ย
เราอ่ะ
กูแตก
ทำไมอยู่ดีๆแบบ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเองเดี๋ยวไปช่วยเอง
ไม่ไม่พี่พี่เดี๋ยวพี่ฉีกให้แป๊บนึง พี่ยังไม่ฉีกพี่ยังไม่ฉีก
ช่วยนะ
อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่แต่พี่อยู่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะบอกก่อนช่วยได้ช่วยได้
เขาไล่พวกกุญแจแน่เลย
เอากุญแจไปวางไว้
<laughs> วู้ฮู้ไปก่อนนะเพื่อน
ของ
เพื่อนช่วยได้นะช่วยได้นะแต่แต่พี่อยู่ไม่ได้ไกลมากช่วยได้ช่วยได้
ถ้าเขาตายมันก็หล่นไปนั่นแหละ
เขากลับ
เฮ้ยเขากลับว่ะ
เนี่ย
ติดบอลโล่ติดบอลโล่นะติดไหม
เขากลับว่ะเฮ้ยมามาเทรดให้ขึ้นขึ้นมาใหญ่ได้ปะ
ติดติด ติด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 
ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเออขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย อ่า วิ่งตาม
ผมผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่ไม่ต้องห่วง
ปั่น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 เอาใครวะเอาเอาพี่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 
เขาเขาไล่เขาไล่ต่อ เฮ้ยเฮ้ยออกทางออกไม่มีทางออก
เออเอา ไม่ไม่เอาเอาเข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 าไปเครื่องเสร็จเขาไปเครื่องเสร็จเขาเอาพี่
ออกทางเดิมออกทางเดิม
วางกุญแจก่อนนะ
เออ ไม่ปาฮิวให้น้องเขาก่อนดิอ๋อ
ไปอยู่ไปอยู่ตรงสะพานหน้า
ต้องฟื้นฟู
ตรงหน้าบ้านเล็ก
บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่หน้าบ้านเล็กซ่อมซ่อมอยู่หน้าบ้านเล็ก
ขอแกะโทเทมก่อนนะอีกอันเดียวเมื่อไหร่จะได้เสร็จเนี่ย
เฮ้ยเขาไปแล้วอ่ะไปไปก่อนไปก่อน แอบตู้ได้เหรอ ถามจริง
ให้เขามาผมให้เขามาผม
ไม่ได้นะแอบตู้อ่ะ
เขามาเขามาจริงเขามาจริงเขามาเขามา
มามามาผมมาผมมาผม
มาช่วยมาช่วยมาช่วย
อุ้ย
อุ้ยชิบหายละ
เฮ้ย เจอแนนซี่
บ้านเล็กสองเครื่องเลย
ไม่ได้ว่ะแตกว่ะ
อยู่
เดี๋ยวไปช่วยพี่อ้ำก่อนพี่อ้ำโดนแขวนตรงไหนวะ
ผม ยังอยู่ยังอยู่ช่วยเลยช่วยเลย
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
พี่อ้ำโดนแขวนตรงไหนอะ
ไม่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 มีคนช่วยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เอ่อฉีกได้ไหมอะเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมให้
อยู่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 คนนู้นอยู่คนนู้นอยู่คนนู้น
เวน
สะบัดสะบัดไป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 
อัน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 นี้อยู่บ้านเล็กเหรอแล้วมันมีเครื่องตรงไหนอีก
อยู่
เจอละ
อ้าวมีกล่องพยาบาลเขียวเอ้ยสีม่วงลืมไป หิวรอ มามาหิวให้หิวให้หิวให้
ไม่ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ใช้เฟืองแดงเลย
ใช้ใช้ให้แล้วนะแต่แต่ว่าปั่นแตกปั่นแตกปั่นไม่ได้เพราะว่าคือปั่นไม่ได้จริงๆไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงคือสั่นสั่นแล้วก็เล็กด้วย
มาดิวะมาดิวะ
เอากล่องพยาบาลเอากล่องพยาบาลไม่ใช่ไหมแต่ว่าน่าจะฮิวไม่เต็มเหลือน้อยเดี๋ยวอยู่
เขาอยู่ไหนอะ เขาอยู่ตรงไหนหรอ
เขาอยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็กเขามาเขามาทืบเครื่องแล้วเขาก็ไป
อยู่ข้างๆบ้านใหญ่
เนี่ยไม่เสียงมันไม่เท่า
เฮ้ยจะเก็บเก็บกุญแจไปให้ดีกว่า เห็นเห็นกุญแจอยู่เพราะว่าใส่เพื่อกล่องมาเห็นทุกอย่าง
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วเปิดพลัง
มาเด็ วิ่งวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยอ่าวิ่งใส่เลยอ่า
เขาอยู่ไหนอะ เขาเอาใครอะ
บ้านเล็กครับบ้านเล็กมีสองเครื่องนะบ้านเล็กมีสองเครื่อง
เคเคทราบทราบอยู่บ้านสองชั้นอยู่บ้านสองชั้น
ใครว่างๆมาบ้านเล็กเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันแน
ผมซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่
่ อันแน่อันแน่กูงงแล้วแต่มันร้องอะไรนักหนาเนี่ย
วิ่งขีดซ่อมพ่อมึงนิดเดียว
เอา
เฮ้ยมีทางเครื่องทางซ้าย
ใครซ่อมอยู่นี่อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ครับ ไอ้
โอ้ย
มีการกันใหญ่
อืมแม่งเอ้ย
โอ้ยอะไรวะแอดอะไรวะไม่เคยเจอ
อ่าหนึ่งพันละหนึ่งพันเลย
เขาอยู่ไหนอะ
บ้านเล็กเล่นได้นะครับบ้านเล็กยังไม่ใช่ไม้
เฮ้ยสะบัดหลุดไป
มันหลอน
เอออยู่บ้านใหญ่ตอนเนี้ย
แอดออนแดง
แกมันมานะ
เขามาจริงเขาเห็นเราอ้าวเขาไม่เอาเราอะ เขาจะเอาโมลิเหลืองแน่ๆเลย
เจอเจอผม
เจอเขาเนี่ยแหละ
แกไป
อันติ คือเครื่องห่วงเครื่องห่วงเครื่องมาก
เฮ้ยต้องสะบัดหลุดก่อนนะ
เข้ามาบ้านใหญ่นะ ทำไมเขาอันติเร็วจังอะแอดออนแดงเหรอ
นั่นดิ
เจอผมเจอผมเจอผมบ้านเล็ก
เครื่องนี้ซ่อมไม่ได้แล้วที่
โอ้โหเขามีชาร์จเกินขีดอะ
ปั่นบ้านใหญ่อยู่
เขาเล่นเซตที่หมอปะวะ
ใช่ใช่เซตที่หมอเลย
อุ้ยเขามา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 
ไม่ได้ซ่อมแล้วตรงนั้นอะต้องหาเครื่องซ่อมที่อื่นวะ
ไม่ไม่บ้านใหญ่ซ่อมอยู่
คนบ้านใหญ่เหรอ
พ่อมึง
ซ่อมบ้านใหญ่อยู่ใช่ แต่เข้ามาบ้านใหญ่ว่ะ
เกลียดอะ skill check แล้ว
ไปละ
วิ่งออกมาแต่ skill check ขึ้น
เดี๋ยวไปเช็คเครื่องตรงอื่นก่อน
ตั้งเครื่องใหม่เลย
มันไล่เขาอ่ะ เขาตายแล้วนะ
วิ่งมาบ้านเล็กวิ่งมาบ้านเล็ก เอาเข้าบ้านใหญ่
วิ่งไม่ได้อะ
วิ่งมาบ้านเล็กวิ่งได้วิ่งมาได้วิ่งมา ฝรั่งเยอะ
ทำไมอันติเก่งจังวะเฮ้ย
โอ้โห
ใช้ออนหมากรุก
อ๋อเหยียดเอาแดงอะนะ บ้านเล็กแล้ว
วิ่งเข้ามาเล็กไป
ไม่น่าจะได้ซ่อมว่ะดูทรงแล้วเครื่องมันติดกันอะบ้านใหญ่เท่าไหร่พี่อ้ำ
<laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าปั่นไม่ได้เมื่อกี้หลอนอยู่
ไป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 
เฮ้ยปามาเฮ้ยใครใครใครอยู่ข้างล่างฮิวฮิวหน่อยดิฮิวไว้หน่อยดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูกำลังขึ้นไป
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาตรงมาตรงไม้
อุ้ย มันดักมันดักมันดัก
มาบ้านใหญ่กันเหรอ
ฉีกไปที่อื่นก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่มาไม่มาเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้นี่ก่อนนี่ก่อน
แม่งเอ้ย
ไม่ไม่ไม่มาไม่มาไม่มา
แกเหรอ แกไปทางนั้น
หนูอันตีหนูต้องอันตีเอ้ยไม่ใช่หนูต้องสะบัดหลุดก่อน
สันสันนับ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 
ไอ้เหี้ยแม่งหลอนชิบหาย
เคลียร์เคลียร์สแนปก่อน
ไม่ถ้าปั่นอีกเครื่องหนึ่งก็ก็ ไม่อยากไม่อยากจะแช่งเขาเลยสู้สู้สู้เอาวะเอาวะ
หาท่อ
อยู่ไว้หน่อย
ตามแกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบ้านใหญ่น่าจะเสร็จนะถ้าเกิดเขาไม่มา
เออ
ไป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 ล้มให้ล้มให้ล้มให้เลย
เขาไม่สนใจอ่ะ
ไปอีกเขา แกวนมาวนมาวนมา
อุ้ยใจยากไปแล้ว
อยู่ไม้ปะอยู่ไม้ปะ
ไม่นะ
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่ทันแล้วเขาไล่เขาไล่คนเจ็บ
แถวนี้เหมือนจะไม่มีไม้แล้ว กลางแมป มีลูกเองมีลูกเอง
กลับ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 ้
เย ย
ไม่ทัน
แจ็ค
ใช่ใช่ไหม
ยกเหรอ
เฮ้ย
ยกเหรอวิ่งหาหลุมเอ้ยเดี๋ยวก่อนวิ่งหาหลุมเนี่ยฮิวก่อนฮิวเขาก่อนฮิวเขาก่อน
ยกค่ะ
ไม่ทันน่าจะขอบแมป
เฮ้ยมันอันติได้ดิไปก่อนนะลืม เอาละ
ไม่ทันวิ่ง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 ไม่ทันอันติ
ทำไมมันไม่มองเราเลยวะ
เอออันติอย่างเดียวเลยอ่ะ เขาเอาใครเขาเอาคนเจ็บนะ
อยู่ผมอยู่ผม
พี่อ้ำเราต้องหาท่อว่ะ
งง
ได้ได้ได้
เคยเจอแต่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ดูสะพานนี้ก่อนเอ้ยเขาวิ่งมาว่ะเออมาวิ่ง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 มาเลยแต่สะพานยังไม่ดูสะพานยังไม่ดูวิ่งมาวิ่งมา สะพานมีไม้สะพานมีไม้ มาได้เปล่าวะ
เลาะขอบแมปก่อนเลยท่อแม่งชอบเกิดขอบแมป
จบบ้านเล็กยังไม่
อะไรยังไม่ใช้ไม้
เดี๋ยวดูใต้บ้านบ้านข้างใต้บ้านให้นะ
สะพานบ้านเล็กจะไม่ดูนะ เห็นเขาจุกอยู่
เออเออเออ เขาทิ้งเหรอ
ได้ได้ได้
เขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้งโชค เขา
อยู่
เขาทิ้ง
ทิ้งโชคไปแล
อยู่บ้านให้ญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ไปถึงผีอยู่บ้านใหญ่กระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
วไปหาใครแล้ว
ผมอยู่บ้านเล็กอะมาฮิวหน่อยดิใครใครอยู่ใกล้ๆปะ
ผมอยู่บ้านสองชั้นอะ
ปลาปลาไปฮิวปลาไปฮิวปลาไปฮิว
กูอยู่บ้านสองชั้นอะ
มีไหม
ปลาต้องไปฮิว
โอเคโอเคโอเค
มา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 ถึงแล้ว
ไม่ใช่กูลงไปเจอหลุมกูออกเลยนะ
ไหนอะ
<laughs> หยอกหยอก
กุญแจเอ้ยกุญแจของแกไง
กุญแจอีกดอกอยู่อยู่ในกล่อง
อยู่ขอบแมปปะ
ไม่กุญแจของกุญแจของเขาอยู่ที่ที่
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง กล่องไหนไม่รู้อะหาเอาจำไม่ได้
อยู่ อยู่ไม่เอาวะ
อยู่ในมืออันนึงอะ มันอยู่ไหนเนี่ยผีอยู่ไหนเนี่ยข้างล่างเหรอ
อติ
อ๋อข้างล่างโอเค
โอ้ยเขาหาคนไม่เจอเหรอวะเฮ้ย
ไม่พี่หาเขาไม่เจอเหมือนกัน
วิ่งวิ่งวิ่งหากุญแจคอมแบบเอ้ากุญแจไม่มี
ไม่กุญแจกุญแจเมื่อกี้คือวางวางไว้คู่กับกล่องอ่ะกล่องกล่องพยาบาลอ่ะซึ่งกล่องพยาบาลอยู่ไหนไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อ ผมหาคอมแมปอยู่นะหลุมอะ
เอางี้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 เดี๋ยวกุญแจในมือเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงประตูเนี่ยไอ้คนคนตายดูดูจอหน่อยทิ้งไว้ตรงนี้นะ
ดูดูดูใต้ดินยังอ่ะ
อ่าทิ้งไว้ตรงนี้นะ
ใต้
เออ
บใต้
ทิ้งไว้ตรงนี้นะ
อ๋อค่ะ
บ้านใหญ่อ่ะ
ค่ะ
โอเคไปละ
ใต้บ้านใหญ่อยู่ไหนอ่ะใต้บ้านใหญ่เห็นยังมีปะ
กุญแจทิ้งไว้แล้วนะอยู่ตรงทางขึ้นน่ะทางขึ้นข้างบนน่ะสักทางหนึ่งอ่ะมีสองทางอ่ะ
ตรงนี้เดินยัง
โอเคโอเคโอเคโอ้
เขาอันเขาอันติหาเพราะเขา
อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะแก
โอเคโอเคโอเค
เขาอันติหาเพราะว่าเขารู้ว่าเราจะลงท่อ
ตรง ตรงตรงทางขึ้นอะเออ
นี่นี่นี่ทางขึ้นตรงนี้หยิบเลยหยิบเลยเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งดูให้โอเคเขาอยู่กับพี่แล้วอยู่พี่เลยแล้วพี่เล่นไหนได้บ้างวะ
บ้านเล็กยังไม่ได้ใช้ไม้ปะ
ไปเลยไม่ใช่ไม้เลย
ปั๊บ
ใต้ใต้บ้านใหญ่ดูยังฮะ
อันแน่กูไปละ <laughs> ตีว่าวอย่างงี้
ใต้บ้านใหญ่เนี่ยไม่ได้ดูนะ
ดูอยู่ดูอยู่ผมผมดูอยู่ผมดูอยู่
ทำไมวะขอแกะโทเทมก่อนได้ปะ
อันนี้โดดได้เพราะยังไม่ได้พัง
เดินผ่านขอแกะ
<laughs> ไปไหนอะไปไหนแล้ววะหาย
ทิ้งแล้ว
หายแล้วอะ
ทิ้งแต่หัวใจยังอยู่
ไอ้ใต้ใต้สะพานนี่มันมีโอกาสเกิดปะอาติแกะ
มีครับมีครับแต่ว่าบ้านใหญ่บ้านใหญ่ไม่มีนะข้างล่างบ้านใหญ่ไม่มีมั่นใจที่เหลือไม่รู้เลยหาเอาบ้านเล็กก็ไม่มี
ชาร์จ
เขามาเอาเนี้ยเขามาเอาเนี้ยฮัลโหลแล้วกูเดินผ่านไม้มาแล้วด้วยประเด็น
ไม้บ้านเล็กยังอยู่นะ
ได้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 จุกจุก
ปั่นไหม
จุกจุก
ลองปั่นไหมเสี่ยวโนวันลองปั่นไหม
ปั่นมันมีเครื่องแต่เครื่องมันมีแต่เครื่องบ้านเล็กพี่
งั้นแป๊บนึงขอสแนปก่อน
พ่ออยู่ไหนเอ่ย
เขาน่าจะเอาหนูหรือเปล่า
ที่จริงเรา
พ่อ
มันมี
รอดสัก
อยู่
กั้นหน้าต่างเปล่า
ที่จริงไม่รู้ครับที่จริงรอดสองคนก็ได้นะ
บ้านใหญ่ดู
เฮ้ยนี่ไงหลังนี้มีเปล่าวะเนี่ยหลังสองชั้นเนี่ยจะดูข้างล่างแป๊บนึง
แตกอ้าวไม่แตก
ไม่มีว่ะ
บ้านใหญ่ดูยังคะ
ดูแล้วครับไม่มีครับขอบแมปน่ะมีสิทธิ์เกิดเคยเกิด
ใช่ค่ะ
พยายาม
อยู่ด้วย
บ้านเล็กใช้ไปแล้วนะบ้านเล็กใช้ไปแล้วนะ
เดินดูคอมแบบอยู่เนี่ย โอเคโอเค
ทราบทราบทราบขอบแมปขอบนี้ไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้ก็โดดได้เปล่าอ่ะ
ไม่รู้สิ
อยู่ข้างบ้านสองชั้น
อยู่ตรงไหนนะ
อะไร
ข้างบ้านสองชั้น
เฮ้ยเมื่อกี้วิ่งข้างในไม่มีอยู่นอกเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอเราก่อน
อยู่
อ๋อเจอแล้ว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 
นะ รอเราก่อนนะ
ไม่รู้ไม่รู้จะรอได้แค่ไหน <laughs> อยู่
เขาตามผม
อยู่ตรงช็อตปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ประตู
ลงได้แล้วอย่างเงี้ยเปิดเลย
ได้ลงได้
ไหนไหนอยู่ไหนอ่ะ
เปิดเลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอปิดให้
อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
ต้นไม้ตรงต้นไม้
อยู่ตรงต้นไม้
เอ้าแล้วกุญแจอีกอันนึงไปไหนอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยกูแตกละ
อยู่ผมอยู่ผมเนี่ย
ไม่มันมีสองดอกไม่ใช่เหรอ
เปิดเลย เปิดเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ก่อนพี่พี่ขอก่อนไปละเปิดเลยอย่าเก็บอย่าเก็บกูขอร้องอย่าเก็บเปิดมันกุญแจเป็นของพี่แต่พี่ได้ของพยาบาล
อุ้ยเอ้า <laughs>
ไอ้เนี่ยไม่เคยเจอคนเล่นแอดออน
สีม่วงกลับมาว่ะ เอ
อุ้ยโมลิเขียว
อ กุญแจสองดอกว่ะ
ผม
ไม่กล่องกล่องมันมีสี่ใบนะอีกใบหนึ่งเปิดไม่ได้อะไม่กล้าเปิด
อ๋อ
คนจีนอ่ะ
ที่
อ่ะ
หลอนจัด
กูเหนื่อยเลย
กว่าเคสจะผ่าน
อ๋อ
ดี
โชคดีที่พี่อ้ำแบบว่า
ดีนะใส่ใส่แทงหลังมาด้วย ไม่ตอนนี้พี่มองว่าพี่พี่พี่จะใส่ลุกเองกับแทงหลังดีเอาแทงหลังดีกว่า
โชคดีที่พี่อ้ำใส่สายยางมาด้วย
อืม มันมันไม่พี่ต้องใส่ add-on อันนี้มาเว้ยไออะไรวะ มันชื่อว่าอะไรนะ อะไรอ่ะไอ
ไม่ตาย
พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวที่อะไรทุกอย่างอะที่มันเกิดเพราะคือที่หลุมมีโอกาสเกิดบ้านเล็กกับบ้านใหญ่
อ๋อที่เอาอ๋อที่เอา
อ๋อ
add-on นั้นมา
ใช่ต้องใส่นั้นมาด้วย
อ๋อ
เอ้ย
ซึ่งซึ่งซึ่งมันมันมันมีเปล่าวะ ไม่มีว่ะ ตัวนี้ไม่มี มันต้องเล่นตัวตัวใหม่วันนี้นี่นี่คือตัวเก่าเลย
ไม่คืนไปก็ได้